สวัสดีครับมาพบกับพวกเราเลยนะครับกับรายการเสพหนังบอกไว้เลยว่าวันนี้ตอนนี้เลยตื่นเต้นมากๆนะครับกับตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยมาเลยก็คือเรื่องเสือนั่นเองของก้องเกียรติขมสิรินั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยดีกว่าว่าหนังจะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างดูพร้อมกับผมเลยไป เย้ ใครวะ อุ้ยรอยสักนี้ มาริโอ น่าเป็นเสือมเหศวรเฮ้ยโตโน่ พี่เป้มาแล้ว อ๋อ น่าจะเป็นเอาตัวละครเดิมอุ้ย เสือดำโตโน่
พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
ใครวะ โตโน่ มหาอุด ขอโทษครับ เฮ้ย กระสือดำ23 ตุลาคมนี้เนี่ยก็จากตัวอย่างที่เพื่อนๆดูนะครับเรื่องเสือก็ผมบอกได้เลยว่าเรียกยังไงดีมันเป็นเหมือนจักรวาลของขุนพันธ์ที่ใน3ภาคจะมีตัวละครไม่ว่าจะเป็นเสือมเหศวรเสือดำเสือฝ้ายแล้วก็เสือใบอ่ะครบแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเสือฝ้ายเสือดำเสือใบเสือมเหศวรเนี่ยพวกทั้งหมดเนี้ยที่อยู่ใน1ภาค1ภาค2ภาค3เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ่ะพี่โขมอ่ะเอากลับมาทำใหม่เป็นเหมือนกับเรื่องใหม่เลยแล้วก็เอาตัวละครเสือของทั้ง3ภาคเนี้ยมารวมกันแล้วก็นักแสดงเนี่ยใช้นักแสดงคนเดิมจากภาค1ภาค2ภาค3ของ character ของเสือแต่ละตัวเอามารวมกันภาคนี้เหมือนกับเป็นผมพูดมันๆเลยได้ไหมว่าแบบมันเป็น Avenger กัน Avenger Endgame เหมือนกับมีคนมีตัว top อะตัว top ของทั้งภาค1ภาค2ภาค3อะมาฉะกันในเรื่องนี้อีเวนต์พิเศษของเสือต้องบอกอย่างนี้แล้วกันแล้วผมเชื่อว่าตัวอย่างที่ได้ดูอะต้องมีตัวเต็มออกมาก่อนเข้าแน่ๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตอนเต็มอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะมีอะไรให้เก็บเพิ่มเติมหรือว่าเราจะได้รู้อะไรมากขึ้นไหมโอเคนะสุดท้ายก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราหน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็พวกเราจะทำคลิปดีๆต่อไปเพื่อให้ผู้ชมได้รับข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ความสนุกสวัสดีครับ